หลังจากที่ใช้เวลาไปทั้งหมด 20 นาทีนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้ได้แล้วนะฮะ อันนี้คือบ้านของผมนะ เดี๋ยวผมจะใช้โดรนแล้วก็เอาให้ดูแบบไกลๆกว้างๆนะฮะ ก็คือเนี่ยทำเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้คือบ้านที่ต้องการ กิจกรรมสร้างบ้านนั่นเองนะฮะ อันนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ แต่ว่าเนื่องจากมีคนอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกมีหัวศิลป์นะครับ กลุ่มที่ 2 คือไม่มีอะไรเลย และผมก็คือกลุ่ม 2 นั่นเอง ดังนั้นผมจะมาบอกวิธีในการแบบสร้างและอัปโหลดนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยผมต้องคุยกันนะว่าสำหรับสาย2เนี่ย สายแบบผมเนี่ย สายแบบพวกเราเนี่ย คือไม่มีหัวศิลป์เลยอะนะ แค่อัพเอารางวัลเฉยๆก็พอนะครับ อันนี้คือหลักๆเราทำเพื่อเอารางวัลนะ ส่วนในพวกโอ้โห คนมีหัวศิลป์นี่แม่งก็มีจริงๆนะ พอผมไปดู โอ้โห สร้างกันแบบทั้งวันอะสรุปเกมสร้างบ้านหรือเปล่าวะนี่ก็ไม่รู้แล้วเนี่ย โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับ ให้เรามาในส่วนของบ้านนะครับ พอเรามาในบ้านแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นอันดับแรกเลยนะครับ กดไปที่ตรงรูปค้อนนะ ตรงนี้นะ หลังจากเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ไปที่สร้างขวาบน เห็นไหมเห็นไหม ขวาบนนะ ขวาบนนะ จากนั้นไปได้เลยครับ เอาละอันดับต่อมานะครับ เราอยากสร้างอะไรเราก็เอาของไปวาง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 ทุกอย่าง วางให้เรียบร้อย เสร็จแล้วอันนี้ผมเคยยกตัวอย่างก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับ คือวางอะไรไปก็ได้นะ คือวางแบบคร่าวๆอ่ะ เห็นไหมอันนี้ผมก็วางแบบคร่าวๆจริงๆนะ กดที่อัปโหลดพิมพ์เขียวปุ๊บ ชัดเจนนะครับ เนี่ยคือพิมพ์เขียวของเรา ซึ่งเราสามารถอัปโหลดได้เลย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยควรที่จะมี screenshot ด้วย เห็นไหม ซึ่งเรายังไม่มีถูกป่ะ เนี่ยก็ทำการถ่ายก่อนนะครับ เป็นการถ่ายภาพของ screenshot นะครับ เพื่อมีบางคนงงว่าอ้าวแล้วจะถ่ายยังไงนะครับ ก็ในส่วนของถ่ายได้เลยครับ ปึ๊บ ได้ละ ถ่ายครับ ปึ๊บ เรียบร้อย เท่านี้เราก็มีรูปแล้วนะครับ พอหลังจากมีเนี่ยเราก็สามารถอัปโหลดพิมพ์เขียวได้เลย ปึ๊บ อัปโหลด screenshot ก่อนนะครับ คืออันเมื่อกี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเรามี screenshot แล้ว เรามีแล้วนะ ตอนนี้ อุ้ย ต้องกดเพิ่มด้วยนะครับ ปึ๊บ โอเค เรามีแล้วนะครับ จากนั้นก็อัปโหลดพิมพ์เขียว แล้วก็ยอมรับการอัปโหลด เนี่ยครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้น อันนี้คือผมวงเล็บว่าแค่กะทำ quest เฉยๆนะ เอาแค่นี้พอนะ อันนี้คือแค่นี้พอ แต่ว่ามีวงเล็บอีกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าพิมพ์เขียวเนี่ยเรามีได้มากกว่า1อัน ชัดเจนนะ มีได้มากกว่า1อัน งั้นหมายความว่าคุณก็สามารถทำอีกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้งานพิมพ์เขียว อันนี้เราต้องไปซื้อของคนอื่นมา หลังจากกดเสร็จเราก็เลือกแล้วก็สร้างได้เลย ส่วนพิมพ์เขียวอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถไปดูของคนอื่นได้ด้วยนะครับ โดยยังไง เดี๋ยวกดออกก่อนนะ โอเค ตอนนี้เรากลับมาในบ้านนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะ อันนี้คือดูของคนอื่นนะ กดที่รูปค้อนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเห็นไหมเอ่ยว่า สเปซพิมพ์เขียวนะครับแตะเข้าไปเลยข้างๆกับอันสร้างครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเห็นไหมว่ามีเป็นเซิร์ฟเวอร์เลยชัดเจนนะครับมีเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีเป็นระดับภูมิภาคด้วยอันนี้เราสามารถไปดูของเพื่อนๆได้นะครับอันนี้คือคนที่เพิ่งสร้างใหม่จากนั้นเห็นมาข้างขวาไหมครับที่เหมือนเป็นรูปไฟอ่ะ อันนี้เรียกว่า hot hot หมายความว่ามีคนเข้าไปแบบถูกใจเยอะมากนะครับคือเขาออกแบบได้ดีมากๆอันนี้เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างเอาเป็นอันนี้แล้วกัน มันไม่ใช่บ้านครับอันเนี้ย <laughs> ผมบอกเลยมันไม่ใช่บ้านแล้วคือ โทษนะทำแบบนี้แล้วยังไงอ่ะ <laughs> คำถามยังไงอ่ะนะครับแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ด้วยนะที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าเราจะพิมพ์ก็ได้เช่นกันนะครับอันดับต่อมาก็คือบ้านเนี่ย ของคนอีกคนอื่นๆนะครับที่เราสามารถกดดูได้เช่นเดียวกันส่วนมีบางคนอยากจะถามนะครับมีบางคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วไอ้กระเบื้องอ่ะข้างหน้า ทำยังไงนะครับซึ่งเราสามารถใส่ได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นพื้นหญ้าหมดเลยอันนี้ไม่แปลกนะเพราะว่า คนที่2เนี่ยคนนี้ปูกระเบื้องทั้งหมดมันดูดีกว่าอยู่แล้วแล้วพอปูกระเบื้องเนี่ยหลังจากนั้นเราจะเอาเป็นชิงช้า หรือจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้ที่เป็นแบบแนวอีเวนต์น่ะมาใส่ก็ได้นะครับ ส่วนอันดับหนึ่งเขาไม่ได้ไอ้นี่นะไม่ได้ปูกระเบื้องแต่ปูหญ้าอันนี้เรียกว่าคฤหาสน์นะครับอันนี้เป็นคฤหาสน์ไปละ อันนี้เป็นปูอันนี้ปูหญ้านะครับไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะแล้วก็เน้นแบบข้างบ้านมีสระน้ำสวยๆอันนี้คือคนชอบมีสระน้ำนะครับ อันดับต่อมาคือบ้านทรงญี่ปุ่นโคตรชอบเลย คือส่วนตัวนะผมมองมาหมดอ่ะผมชอบอันนี้แล้วก็มีหมี2ตัวด้วยเนาะ อันดับต่อมานะครับมีอีกเรื่อยๆเนาะที่เหลือก็จริงๆออกแบบไม่สวยก็ไม่ใช่นะผมว่าสวยนะ สวยแหละแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่ใครชอบอะไรละ อันนี้ไม่ต้องพูดนะครับเพราะแค่สีก็ไม่ผ่านแต่บ้านนี้มันดีสำหรับในการใช้งานที่สุดเพราะว่าอย่างแรกข้างขวาเห็นไหมข้างขวาคือโรงรถข้างซ้ายเนี่ยคือคุณเป็นฟิตเนสเป็นบ้านเป็นที่นอนอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนดาดฟ้าเอาไว้ออกฟิตเนสหรือว่าเป็นที่พักผ่อนก็ได้นะครับมันเอาไว้ใช้งานเป็นหลักส่วนอันนี้ก็ โอ้ โห หัวสินจิบหายขอชมเลย มากหัวสินมาก มีบันไดขึ้นมามีโอ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวคุณก็ลองไปเลือกดูกันเอาละกันนะครับเพราะว่ามันมีหลายแบบเนาะส่วนถ้าชอบใครก็ สามารถกดหัวใจได้นะครับเนี่ยกดดาวได้นะครับชัดเจนนะชัดเจนนะถ้าชอบของใครก็กดได้เลยเนาะส่วนนิวก็คือเป็นของคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแต่ผมคิดว่าน่าจะ ยากยกเว้นแบบไม่โดนจริงๆนะถ้าไม่โดนจริงๆเกรงว่าน่าจะยากมากๆนะครับอันเนี้ยพอพิมพ์เขียวเราซื้อเสร็จเราอัพเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่าเราทำเอาแค่แบบกิจกรรมเท่านั้นนะเราแบบไม่ได้ซีเรียสมากเพราะไม่มีหัวสินด้วยส่วน1คนอัพได้ไหมอัพได้มากกว่า1บ้านอย่างที่บอกนะครับคนนี้คนเดียวอัพไป2เลยเห็นไหม โอ้ยหลังที่2สวยมาก อุ้ยสวยกว่าหลังแรกอีกอ่ะ โอ้โคตรสวยเลย โคตรสวยเลยแต่รู้สึกว่าผลงานจะไม่ คนไลค์จะไม่เท่านะ แต่ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้ส่วนใหญ่คนจะแห่เข้าไปกดในวันแรก สมมุติว่าถ้าคุณเกิน1วันขึ้นมาแล้วอ่ะเกินวันแรกไปแล้วอ่ะถ้าคุณมาสร้างใหม่ส่วนใหญ่จะได้ไลค์น้อยมาก ยกเว้นแบบโดนจริงๆ คือมันต้องโดนตรงใจเลยอ่ะซึ่งส่วนใหญ่มันยากนะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆละกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาในส่วนของผมบ้าง เมื่อกี้เอาให้ดูว่าของคนอื่นเป็นยังไง มาเดี๋ยวในส่วนของเราบ้างนะครับ ว่าเราจะทำอะไรนั่นเอง เดี๋ยวขอไปที่สร้างใหม่ อันนี้เดี๋ยวผมขอเวลาสัก คงสักพักใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวผมขอไปสร้างอะไรก่อนนิดหน่อยนะ โอเคมา แต่ก่อนที่จะ จบในประเด็น part นี้นะครับ ผมอยากบอกก่อนว่า เผื่อบางคนจะงงว่าพื้นอ่ะมาจากไหน ซึ่งอันนี้ผมก็ปูพื้นไปแล้วเห็นไหม ตอนแรกมันไม่มีนะครับ และพื้นจำเป็นยังไง ต้องบอกก่อน ถ้าไม่มีพื้น คุณจะไม่สามารถวางแบบนี้ได้ พื้นต้องมีก่อนนะ ไม่มีวางไม่ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าวางยังไง อย่างแรกเลย กดที่ทั้งหมดเนี่ยครับ แล้วมาที่พื้นเลย เห็นปะจากนั้นคุณสามารถวางได้เลย แต่ตรงนี้วางไม่ได้ เห็นปะคุณจะวางได้แต่ที่แบบเป็นแบบเนี้ย คือที่เราปูไปแล้วอะเราถึงจะวางได้ ถ้าไม่ปูจะวางไม่ได้ เอาไว้ชัดก่อนนะ อันดับต่อมาในส่วนของพื้นเนี่ย มันมีหลากหลายแบบเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมีหลายแบบเลย ซึ่งคุณสามารถมาปูได้นะครับ แล้วก็อันดับต่อมาคุณก็ยังสามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูตรงนี้ได้ใช่ไหมหรือจะเอาขึ้นมาข้างบนเลยก็ได้ จากนั้นก็เลือกนะครับ แล้วก็เอาไปวาง อันนี้ต้องเอาให้ชัดก่อนนะ เพราะว่ามีบางคนไม่ทราบจริงๆ ก็เลยต้องบอกเนาะ ใครอยากได้ส่วนโค้งเนี่ย ตรงนี้ก็มีให้ครบเลย เห็นไหม จะโค้งด้านไหนก็ว่าไป จากนั้นก็วางนะครับ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ อันนี้ถือว่าบอกเป็น ตัวอย่างไปก่อนนะครับ ว่ามันสำคัญนะ อ่ะ โอเคมา ในอันดับต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกการใช้งานแบบคร่าวๆเนาะ ที่คนสงสัยกันมากๆเนี่ยคือพื้นเนี่ย ตรงนี้ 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 จะปูได้ยังไง อ่ะคำถามมา มีคำตอบให้นะครับ อย่างแรกเลย เมื่อกี้เราอยู่ที่โครงสร้าง โครงสร้างเนี่ยคืออยู่ที่ภายในนะครับ ภายในทั้งหมดเลย อันนี้คือโครงสร้างนะครับ เราแยกก่อนนะ อันที่2เนี่ยคือตกแต่งภายในนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาในส่วนของ เดี๋ยวนะ ผมขอเลื่อนดูแป๊บนึง ลานบ้าน เอ้ย ไม่ดิ ถนนครับ ถนน นี่ถนนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเอาแบบไหน คุณก็เลือกได้เลย ซึ่งจะเอาเป็นอิฐก็ได้ ถ้าอิฐอย่างนี้ก็จะเด่นหน่อย เห็นไหม เนี่ย หลังจากที่เราได้เสร็จปั๊บเนี่ย คุณก็สามารถ วางยาวไปถึงข้างหน้าได้เลยนะครับ ชัดเจนป่ะเนี่ยยาวเลยเนี่ย ยาวเลยเนี่ย เห็นป่ะ เดินไปกดไปแตะไปเนี่ย ได้ถึงสุดเลยนะครับ หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอะไรนะ ใครอยากแบบสวยๆอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ทำอันนี้เอาไว้นะครับ เพื่ออะไร อันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของที่ผมจะทำนะ ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ก็คือว่าในส่วนของตรงนี้มันมีตกแต่งถูกปะ แล้วก็ไปที่เพิ่งใช้นะครับ คุณเห็นในนี้ไหมอย่างที่ผมบอกครับ ว่าเป็นแนวอีเวนต์อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเอาอันนี้มาวางแล้วมันจะดูดีขึ้นเลย เห็นปะเห็นปะเนี่ย พอเข้าบ้านมาแล้วมีแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นอีเวนต์มันก็ดูดีขึ้นแล้วไง ซึ่งตรงนู้นเดี๋ยวผมจะรื้อออกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ทำอะไรบางอย่างได้แหละ ก็เดี๋ยวเอาเป็นเบื้องต้นวิธีการสร้างเป็นแบบนี้ก่อนจะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกันนะครับแล้วก็ในส่วนของกำแพงเนี่ยก็คือไปในโครงสร้างเหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเอาข้างนอกคุณต้องปูพื้นก่อนนะครับนี่เห็นป่ะต้องปูพื้นก่อนนะ แล้วตรงเนี้ยคุณจะสามารถสร้างได้นะครับถ้าไม่ปูพื้นคุณสร้างไม่ได้เห็นป่ะ พอปูแล้วมันสร้างได้เลย เคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะ เพิ่มมีคนถามแล้วข้างนอกล่ะทำได้ไหมส่วนตัวผมว่ามันได้แต่ข้างในนะไม่งั้นมันจะมากเกินไปนะครับอันนี้ที่ผมเข้าใจเองนะที่ผมเข้าใจเองเพราะว่าผมสังเกตข้างนอกมาวางไม่ได้เลยหลังจากที่ปูไปแล้ว ก็ยังไม่ได้ ดังนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะให้อยู่แค่นี้ในส่วนของพื้นที่บ้านนะครับส่วนของลานบ้านก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะอ่ะอันนี้เป็นคร่าวๆโดยเบื้องต้นนะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปสร้างก่อน หลังจากที่ใช้เวลาไปทั้งหมด 20 นาทีนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้ได้แล้วนะฮะ อันนี้คือบ้านของผมนะ เดี๋ยวผมจะใช้โดรนแล้วก็เอาให้ดูแบบไกลๆกว้างๆนะฮะ ก็คือเนี่ยทำเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้คือบ้านที่ต้องการ ประตูไม่มีไม่ต้องพูด <laughs> เพราะว่ามันคือศาลพระภูมิ <laughs> อันนี้สร้างแบบเล่นๆนะครับ คือแบบขำๆนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเนาะ ส่วนถ้าใครต้องการมาตำกันได้นะ อันนี้คือเป็นแบบอย่างสำหรับบ้านสำเร็จรูปใครอยากได้จัดได้นะ เฮ้ย อย่างเงี้ยเจ๋ง เวลาคนเข้ามา เขาไม่สามารถเอาตู้นี้แล้วให้เราได้อะบอกเลย ทำแบบเนี้ยนะ กันทุกกรณีเพราะประตูเข้าแม่งยังไม่มีเลย <laughs> ถือว่าสร้างแบบขำๆแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าใคร มีแบบอะไรยังไงก็มาโพสต์แชร์กันได้เนาะ สำหรับ ID อะไรเงี้ยจะได้ไปตามไปหากันได้แล้วกันนะฮะ